สวัสดีครับ ร้านหมวกกันน็อก Your Helmet ลาดพร้าว เก้าสิบสาม นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบายประสบการณ์ที่ผมเจอมานะครับ ที่ใช้ตัว บลูทูธ Parani เอ็ม สิบ นะครับ ในระยะเวลา หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานะครับ ว่าผมประสบพบเจอปัญหาอะไรบ้าง มีข้อ มีข้อดี จุดดีจุดด้อยของ บลูทูธ รุ่นนี้ยังไงบ้างนะครับผมในคลิปนี้ผมจะมาบอกและอธิบายกันนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ฝากกด Subscribe YouTube ช่อง Your Helmet Channel ให้ด้วยนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรื่องแรกเลยที่ผมจะต้องบอกก็คือบลูทูธตัวเนี้ย ผมได้ขับขี่เองและใช้งานจริงในระยะเวลา หนึ่ง เดือนที่ผ่านมา แต่ว่ามันเป็นการใช้งานในกรุงเทพและจังหวัดใกล้ๆ เช่น บางแสน อยุธยาอะไรอย่างเงี้ยครับ ใกล้ๆ ไม่ได้ว่าออกไกลมาก เพราะช่วงนี้ก็เรื่องโรคระบาดด้วยไปไกลไม่ได้นะฮะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการใช้งานในกรุงเทพซะส่วนใหญ่นะครับ ความเร็วที่ใช้โดยประมาณในเมืองก็ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่เกินนั้นนะครับ รถที่ผมใช้ก็คือจะเป็นรถ Naked นะครับ ก็คือรับลมปะทะเต็มๆอยู่แล้ว ที่ผมต้องบอกเรื่องรถก็คือเรื่องเรื่องตัวรถที่ขี่มันมีส่วน ส่งผลกับเรื่องลม เรื่องความเงียบ เรื่องระบบเสียงของตัวบลูทูธนะครับ เช่นถ้าใครที่ขี่รถทัวริงที่มี windshield บังลมสูงนะครับ จะช่วยให้เสียงมันดีขึ้น เพราะว่ามันจะไม่โดนลมปะทะตัวโดยตรงนะครับ รวมถึงความเร็วที่ใช้นะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องลมที่มันย้อนเข้ามาเนี่ยมีส่วนนะครับ หมวกกันน็อกที่ใช้ก็มีส่วน หลายองค์ประกอบเลยที่ทำให้บลูทูธของเรานะครับ เสียงมันดีขึ้นนะครับ แต่เรื่องแรกเลยที่ผมจะบอกนะครับผมก็คือเป็นเรื่องเคส body นะครับผมเป็น body ภายนอกนะครับ ตัวนี้ body คือจะมีอยู่สีเดียวก็คือสีดำนะครับ ก็คือเห็นแวบแรกคือผมชอบเลยโอเค เพราะว่าผมรู้สึกว่าสีดำมันเป็นสีที่ชอบอยู่แล้วอ่ะเนี่ยหมวกกันน็อกผมก็ดำอยู่แล้วนะครับ อย่างว่าก็คือ ตัว body มันตัวนี้ มันจะพิเศษตรงที่มีจอที่แสดงผลเห็นไหมมันจะมีจอแสดงผล status ให้นะครับ เวลาเปิดขึ้นมามันก็จะมีเสียงบอกนะครับ เป็นเสียงแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งจอตัวเนี้ยครับ มันจะบอกระบุสถานะต่างๆของตัวบลูทูธนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ฟังก์ชัน เรื่องแบตเตอรี่นะครับ หรือเรื่อง volume ของเสียงนะครับผม ซึ่งตัวเนี้ย คือถ้าเป็นแบรนด์อื่นมันจะไม่มีจอบอกอันนั้นไม่เป็นไร แต่ตัวเนี้ยพอมันมีแล้วมันก็ช่วยช่วยเพิ่มลูกเล่นให้มันดูสวยงามขึ้น แต่ว่า ข้อที่ต้องควรระมัดระวังของมันนั่นก็คือ เวลาเราถือกระแทกหรือทำหล่นเนี่ย โอกาสที่มันจะแตกอะไรเงี้ย มันก็อาจจะมีบ้างนะครับผม เพราะว่ามันเป็นหน้าจอที่แบบ เป็นกระจกอะครับผม โอกาสที่มันจะร้าวจะแตกก็มีนะครับ ต้องระมัดระวังเรื่องนี้นะครับ แต่ส่วนตัวคือผมชอบ เพราะว่ามันมันดูสวยมันดูหรูดีนะฮะ ส่วนในเรื่องที่สองนะครับ เป็นเรื่อง เอฟ เอ็ม นะครับ การฟัง เอฟ เอ็ม คลื่นที่ผมฟังก็คือจะเป็น เม วันโอเซเว่น นะครับ เป็นคลื่นหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ ในการฟังเพลง ผมจะใช้ฟังแค่ในเฉพาะกรุงเทพอย่างเดียวนะครับ ในการขับขี่นะครับ เรื่องเสียงผมให้แปดเต็มสิบเลย ไม่ซ่านะครับ แต่ว่าจะมีในในในช่วงที่เวลาแบบจุดอับ หรือว่าเป็นแบบวิ่งระหว่างรถเมล์คันใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย หรือเข้าในที่ชุมชนที่มันอับสัญญาณ มันอาจจะมีช่วงที่มันตัดไปบ้าง แต่ก็ไม่ถึงว่ารำคาญมากนะครับ เรื่องเสียงซ่า ไม่ค่อยมีนะมันมันไม่ค่อยเจอในเรื่องเสียงซ่าจะเป็นเรื่องแบบคลื่นแทรกซะส่วนใหญ่มากกว่า แต่ก็ไม่ได้เยอะมากครับผมก็เรียกว่าทำได้ดีแล้วกันนะทำได้ดีเลยในส่วนของการฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม รายการต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการรับสายโทรเข้าโทรออกนะครับผมซึ่งตัวเนี้ยมันมีระบบตัดเสียงรบกวนรอบข้างให้อยู่แล้วนะครับการโทรเข้าโทรออกนะครับผมได้ลองโทรเข้าโทรออกหาเพื่อนดูนะครับเป็นการสั่งการด้วยเสียงก็ได้นะครับเข้าไป setting ตั้งค่าก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะ ก็เสียงชัดดีเพื่อนบอกว่าไม่รู้เลยว่าขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แต่ความเร็วตอนที่ขี่อยู่ก็คือประมาณ แปดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ประมาณนั้นไม่ได้ว่าเร็วมากนะครับในกรุงเทพ เรียกว่าเงียบเพื่อนบอกเงียบนะครับไม่มีเสียงรบกวนไม่มีเสียงลมแทรกเข้ามานะครับ ในส่วนของการรับสายนะครับผมรับสายก็คือจะเป็นเสียงเรียกเข้าของมือถือเราเลยเรา setting ringtone ยังไงเสียงเรียกเข้าเป็นอย่างนั้นเลยนะครับผมก็กดรับสายปุ่มเดียวนะครับพอรับสายก็จะเข้าในส่วนของการเริ่มการสนทนาจะตัดสายก็ปิดได้นะครับโดยการกดปุ่ม jog ปุ่มใหญ่หรือถ้าอีกฝ่ายหนึ่งตัดสายมันก็จะกลับมาเป็นหน้า status เหมือนเดิมหรือกลับมาเล่นเพลงเหมือนเดิมนะฮะ โอเคในส่วนของ การรับสายโทรเข้าโทรออกผมให้สิบเต็มเลยละกันเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าเสียงชัด ชัดเจนทุกคำพูดรวมถึงถามทางเพื่อนผมแล้วเขาบอกว่าไม่มีเสียงแทรกซ้อนไม่มีเสียงลมไม่มีเสียงเครื่องยนต์รถอะไรเลย ทั้งทั้งที่รถผมเปลี่ยนท่อนะเป็นท่อ Akrapovic ก็เสียงดังพอสมควรเลยแต่เขาบอกว่าไม่ได้ยินเสียงท่อเลย ต่อมาก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนอยากจะรอฟังก็คือเป็นการฟังเพลงนะครับเรื่องการฟังเพลงผมใช้เป็นแอปพลิเคชันของ Spotify กับ JOOX นะในส่วนของตัว YouTube ผมไม่ได้ใช้นะครับจะฟังแค่สองแอปนี้เท่านั้น เสียงเพลงนะครับอาจจะมีกระตุกกระตุกบางช่วงแต่ผมรู้สึกว่ามันกระตุกเวลาผมเพิ่มความเร็วตอนที่ผมขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า ประมาณนั้นก็คือเสียงมันจะขาดบ้างในบางครั้งประมาณวิสองวิ แล้วก็จะกลับมาเล่นใหม่แต่ว่ามันไม่ได้เป็นบ่อยนะในส่วนของการเล่นเพลงเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่สัญญาณการเชื่อมต่อการลิงก์กับตัวบลูทูธด้วยนะครับผม ก็ผมให้แปดเต็มสิบละกันเพราะเรื่องเสียงเนี่ย bass boost ผมว่ามันโอเคนะครับเรื่องเบสเพราะว่าผมเป็นคนฟังเพลงค่อนข้างหนักค่อนข้างดังนะครับ เบสที่มันออกมาก็คือได้ยินเสียงชัดแจ๋วนะครับเรียกว่าโอเคเลยถ้าใครที่อยากหาบลูทูธที่ไว้ใช้ฟังเพลงนะครับผมผมแนะนำตัวนี้เลยเพราะว่าในส่วนของเรื่องระบบมันมีระบบตัดลมรอบข้างอยู่แล้วแล้วพอมันลำโพงอะเบสมันดังด้วยคราวเนี้ยเพลงเพราะมากๆเลยครับผมมันค่อนข้างจะแบบ surround อยู่ในหัวมากเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่หมวกกันน็อกของลูกค้าด้วยนะคือถ้าลูกค้าใส่หมวก half face ครึ่งใบอะไรเงี้ย เรื่องเสียงมันอาจจะแบบไม่ได้ว่าก้องเหมือนหมวกเต็มใบมากสักเท่าไหร่นะครับผมแนะนำ ถ้าใครอยากได้เสียงที่มันดีนะครับหาหมวกที่มันมีกันลมหวนด้วย นะครับมันจะมีผลช่วยได้เยอะเลยถ้าหมวกใบไหนไม่มีเสียงลมที่มันเข้ามาเนี่ยมันจะรบกวนเราได้นะครับ ในส่วนของการฟังเพลงเมื่อกี้บอกไปแล้วแปดเต็มสิบถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ ต่อมาเรื่องอินเตอร์คอมอินเตอร์คอมตัวเนี้ยต้องขอโทษจริงๆเพราะว่ายังไม่ได้อินเตอร์คอมร่วมกับใครเลยนะครับผมแต่ว่า รู้สึกว่าในกล่องเนี่ยทางทางตัวบลูทูธ Parani เอ็ม สิบ เองนะครับ มันสามารถอินเตอร์คอมได้กับค่ายแบรนด์เดียวกัน Parani ด้วยกันเนี่ยสี่ตัวนะครับ โดยที่ระยะห่างก็ตีว่ากิโลหนึ่งนะครับ เรียกว่าคุ้ม คุ้มมากนะครับผม เดี๋ยว ถ้าผมได้ลองอินเตอร์คอมยังไง เดี๋ยวผมจะลองทำคลิปเสริมเล็กๆ น้อยๆ มาให้นะครับผมสำหรับการอินเตอร์คอมนะ ในส่วนของการสั่งงานด้วยเสียงการโทรด่วนนะครับผมก็สามารถ setting เป็นภาษาอังกฤษได้นะครับ โดยการที่เข้าไปในส่วนของหน้า configuration menu นะครับผมเข้าเนี่ยครับก็คือกดปุ่ม กดปุ่มบนเนี่ยค้างไว้ สิบสอง วินะครับอ่ะเดี๋ยวลองดู ผมจะลองกดค้างไว้เลย นะถ้าถ้ายังเป็นเนี่ยห้าวิมันก็จะเป็น phone pairing เห็นป่ะมันจะเป็น phone pairing นะครับผม แต่ผมยังไม่ปล่อยนะ อ่ามันก็จะเข้าหน้าตั้งค่าแล้วเราก็สามารถ setting ได้เลยนะครับว่าจะเป็นโทรด่วนสั่งการด้วยเสียง หรือว่าเป็นแบบ reset factory นะครับว่าเป็นแบบตั้งค่าเดิมโรงงานนะครับ สามารถเข้าไปตั้งค่าได้นะครับ การสั่งการด้วยเสียงก็อาจจะต้องมีพูดย้ำบ้างนะครับ เพราะบางทีเวลาเราขับขี่อยู่นะครับ มันอาจจะแบบเออแทรกซ้อนบ้างนะครับ ผมก็เรียกว่าผมให้ เจ็ด เต็ม สิบ แล้วกันนะครับ ก็สรุปให้เลยนะครับสำหรับตัวบลูทูธ Parani เอ็ม สิบ นะครับ เหมาะกับใครเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ว่ามีงบบานปลายอะไรมาก เพราะว่าจริงๆจะไปให้เทียบกับตัว แปดพัน หมื่น อะไรพวกนั้น ขอไม่เอ่ยชื่อแบรนด์แล้วกันมันเทียบไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ด้วยความที่บลูทูธเป็นตัวสตาร์เริ่มต้น เป็นแบรนด์น้องของ Sienna ด้วยนะ ซึ่งตัวเนี้ยในอนาคตภายภาคหน้าเนี่ยมันสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้นะครับ โดยที่เราสามารถก็เหมือน Sienna เลยอัพผ่านคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับผม มันจะมีแอปพลิเคชันของมันมีตัวโปรแกรมของมันนะครับ ตัวนี้เหมาะกับคนที่แบบ งบมีจำกัด แล้วก็ หาบลูทูธที่ฟังเพลงดี ระบบเยอะ แล้วก็รูปทรงหรูหรานะครับ ไม่ได้ว่าแบบ หวือหวาจนเกินไปเรียกรูปทรงแบบเรียบๆหรูๆนะครับผม กับราคาที่ได้มาตอนที่ผมได้มานะครับ ราคาเปิดตัวมันอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ราคาที่ผมได้มาคือจะเป็นราคาโปรโมชั่น ก็คือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ โดยที่รูปร่างหน้าตากล่องจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าใครไปดูอยู่นะครับ ก็คือจะเป็นอย่างนี้เลย เป็นสีเทาตัดสีฟ้านะครับ เป็นแบรนด์ Parani ด้านล่าง ด้านล่างมุมล่างก็จะเขียนว่า by Sienna คือเป็นแบรนด์น้องของ Sienna นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นประกันศูนย์หนึ่งปีเต็มๆเลย ส่งเข้าศูนย์หมดเลย มีปัญหาอะไรนะครับ เกี่ยวกับตัวเครื่อง ด้านหลังนะครับ มันจะบอกอยู่แล้วว่ามันจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างในตัวบลูทูธตัวนี้ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ กับราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะ จริงๆจะบอกว่าตลาดบลูทูธตอนนี้มันเปิดกว้างมาก ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อื่นๆที่ราคา พันเก้าร้อย หรือ สองพัน หรือไม่เกิน สามพัน เนี่ยมันมีให้เลือกหลายแบรนด์นะครับ แต่ว่าแบรนด์เนี้ย คือที่ผมเลือกมารีวิว ผมคิดว่า หนึ่ง คือมันเป็นแบรนด์น้องของค่าย Sienna ด้วย สอง คือผมมีความรู้สึกว่าออปชันที่มันให้มาเนี่ย มันไม่งก มันให้ออปชันมาจัดเต็มเลยนะครับ บวกกับเรื่องบอดี้รูปทรงที่มันให้มาผมชอบส่วนตัวอยู่แล้ว ผมก็เลยลองซื้อมาติดตั้งแล้วลองมารีวิวเองนะฮะ ส่วนใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถมาซื้อบลูทูธ Parani เอ็ม สิบ ได้ที่ร้านหมวกกันน็อก Your Helmet นะครับ จะตั้งอยู่ลาดพร้าว เก้าสิบสาม นะครับ เปิดให้บริการทุกวัน สิบโมงตรง ถึง สองทุ่มตรงครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอฝากบลูทูธ Parani เอ็ม สิบ ด้วยนะครับ ส่วนในคลิปหน้าผมจะมารีวิวในส่วนของตัวรุ่นไหนนะครับ ก็รอติดตามได้ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบ สวัสดีครับ